ละครเรื่องเนี้ยบุ๋มรัญญาเล่นเป็นแม่อีกแล้ว สงสัยเขาคงจะอายุมากแล้วเนาะ
ทำไมเล่นเป็นแม่แล้วทำไมเล่นเป็นแม่แล้วยังสวยอยู่เลยนะดูสิ
ลาลาลาดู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 ไม่ดูอะดูเสื้อสวยดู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  อะดูดูดูเสื้อสวยมากๆลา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 สวยไหมครับพี่แจ๊ด
สวย
พี่แจ๊ด พี่แจ๊ดสนใจหน่อยดิครับเสื้อตัวนี้เนี่ยนะครับพี่แจ๊ดครับมันพิเศษมากๆเลยนะครับ
มันพิเศษยังไงเหรอสงใส่เสื้อตัวนี้แล้วสงจะหน้าตาดีขึ้นใช่ไหม
พี่แจ๊ดหน้าตาพี่ทรงเนี่ย เขาวิวัฒนาการมาสุดขั้นแล้วค่ะ
คืออะไรอ่ะ
คือป๊อปว่ามันคงจะไม่ดูดีไปกว่านี้แล้วล่ะ
นี่โอ้โหสองพี่น้องนี้นับวันนับวันปากจะยิ่งจัดขึ้นทุกวันเลยนะนี่เสื้อตัวนี้จะบอกไว้เลยนะพิเศษอย่างนี้นะจ๊ะเป็นเสื้อของแท้ของแบรนด์ยูจากอังกฤษแล้วตัวนี้เนี่ยนี่ดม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 กลิ่นเหงื่อของลูนี่เคยใส่ตัวนี้ด้วยแล้วที่สำคัญพี่ไปประมูลมา 25,000 บาทนะครับ
25,000รวยอย่างเดียวนี่ทำไม่ได้นะพี่สง
ต้องโง่ด้วย
พี่สงไปประมูลมาทำไมคะเนี่ยแพงขนาดนี้
เอ้านี่วันเสาร์นี้จะใส่เชียร์วันแดงเดือดตื่นเต้นตื่นเต้น
อุ้ยจะไปตื่นเต้นทำไมอะวันแดงเดือดอะมันก็เดือดของมันทุกเดือนน่ะ
ใช่แล้ววันแดงเดือดเนี่ยนะทำไมใส่เสื้อแบบนี้ทำไมถึงไม่ใส่ผ้าอนามัยผ้าแบบนี้มันไม่ซึมซับเลยนะสง
ใช่มันไม่มีปีกด้วยนะ
วันแดงเดือดไม่ใช่วันอย่างนั้นครับวันแดงเดือดเนี่ยหมายถึงแมนยูผีแดงลิเวอร์พูลหงแดงเขามาเจอกันครับคุยเรื่องบอลผู้หญิงก็ปวดหัว
แล้วลูนี่เล่นเรื่องอะไรมาก่อนนะ
นะแต่จริงๆแล้วพี่ชอบดูหนังควบมากกว่าดูทีได้สองเรื่องเลย
ประหยัดไปไหมอย่างงกสิ
โอ้โหนิดหน่อยเอง
อุ๊ย พี่ทรงเป็นเด็กผีอะคะ
เอ้า
นี่น้องเอิงรู้เรื่องบอลกับเขาด้วยเหรอครับ
ทำไมจะไม่รู้ว่าพี่หนูอะเด็กผีเหมือนกัน
โอ้โหน้องเอิงสุดยอดน้องเอิงเด็กผีเหมือนพี่เลยแม่ ดีใจมากนานๆจะเจอผู้หญิงที่รู้เรื่องบอลรู้จักดูกีฬามีหัวคิดไม่เหมือนพวกยายป้าบางคนวันๆเอาแต่ดูละคร
นางคนนี้นี่มันเล่นอะไรนะเหมือนไส้แบบหน้าตบมากเลยตบสักทีดีไหม
พี่แจ๊ดครับพี่แจ๊ดครับเมื่อกี้ตบโดนผมอะครับ
ว้าย
แจ๊ดตบผมทำไมครับ
พี่ขอโทษตายแล้วเจ็บมากอะพี่อินกับละครมากไปหน่อยดูสิมันเล่นหน้าหมันไส้ไหมยังพูดแล้วยังนั่งอีกยังไม่ไปอีกหมันไส้ตบอีกสักทีดีไหมเนี่ย
ครับ โชคดีนะหนีมาก่อน
ป๊อป เจว่าเราดูทีวีตรงนี้ไม่มีสมาธิ
ป๊อปเห็นด้วย
ปะ
น้องเอิงครับจะไปสนใจป้าเลยครับวันนี้ป้าเขาแดงเดือด <laughs> นี่สนใจนี่ดีกว่า เสื้อครับเสื้อตัวนี้ครับเป็นไงครับ
พี่เสื้อแข่งฤดูกาลใหม่นี้คะ
ถูกต้อง
เจ๋งมากพี่แต่มันหายากมากเลยนะ
ไม่ใช่หายากอย่างเดียวนะครับน้องเอิงครับพี่ซื้อมา 25,000 ของแท้จากอังกฤษและมั่นใจว่าในประเทศนี้ไม่มีเกิน10 ตัว เจ๋งไหมโฟก
เฮ้ยพวกแก
ว่าผ้าดีด้วย
เฮ้ยฉันซื้อเสื้อมาตัวใหม่นี่สวยไหม
เฮ้ย
ฮะ
ทำไมมัน
มึงซื้อมาที่ไหนเนี่ย
ร้านป้าหมายปากซอย นี่ป้าเขาบอกว่าถ้าซื้อยกโหลนะให้ไปแถวสำเพ็งมีทุกร้าน
สำเพ็งมีทุกร้าน
ไอ้ยอง มึงซื้อมาตัวเท่าไหร่เนี่ย
250คือครั้งแรกตังค์กูไม่พออ่ะป้าก็เลยลดเหลือให้200แล้วพอกูทำท่าจะไม่เอานะเว้ยป้าบอกว่างั้นป้าแถมกางเกงในให้อีก2ตัวสรุปแล้ว ถูกมันได้เปล่าอ่ะ <laughs> อ้าวเฮ้ยสง เฮ้ย แกซื้อเสื้อร้านป้าหมายเหมือนกันเหรอ
หมายป้าแกเลยสิของฉันของแท้จากอังกฤษเว้ย เอามาไอ้หย่องเอาเสื้อกูมา
จะไปไหน
เอาไปเผา
เฮ้ยจะไปเผาจะไปไหนเผาบ้าน เอา เดี๋ยว อ่ะโอเคตัวนี้แหละของ
เดี๋ยวมึงเอามา
กู
เอามาดูก่อน
ไอ้สงมึงอะไรตัวนี้กูจำได้ของป้าหมายเนี่ยผ้าจะดีกว่าของมึงไอ้สงอ่ะ
ของกูว่าตัวเนี้ย
ไม่ใช่ตัวนี้ของกู
ของกู 25,000 นะเว้ย
ของกูก็250นะเว้ย
มึงอย่ามั่ว
ไอ้สงมึงอะไรเนี่ยไม่รู้ละตัวเนี้ยของกูกูไปละ
ไอ้หยองมึงอย่ามั่วของกูมา 25,000 นะเว้ยไอ้หยอง
แล้วพี่โฟอะคะ เชียร์ทีมไหนอะคะ
อ๋อพี่เชียร์แมนยูครับ
จริงเหรอคะ อะไรจะใจตรงกันขนาดนั้นหนูก็เด็กผีพี่ก็เด็กผี ถ้างั้นวันเสาร์เนี้ย เรานัดกันเชียร์ทีมผีสุดใจขาดดิ้นเลยนะคะ
อ่ะเอาก็เอา แป๊บหนึ่งนะ สวัสดีครับพี่ ว่าไงครับ ที่ไหนนะครับ คาราโอเกะร้านเดิมเหรอ อ๋อครับ ครับพี่มนต์พละครับเดี๋ยวก่อนครับพี่เดี๋ยว เอิงครับสงสัยว่าพี่คงจะไปกินข้าวกับเอิงไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าพี่ทำงานเนี่ยเขานัดประชุมด่วนเลยอะ
ที่คาราโอเกะ ประชุมหรือกินเหล้าคะ
อาจจะไม่แน่ใจทั้งสองอย่างมั้ง
โอเคถ้างั้นทานข้าวไว้วันหลังก็ได้ค่ะแต่ว่าวันนี้ พี่โฟกพาเอิงมาด้วยนะ
แต่ว่าแก๊งพี่มีแต่ผู้ชายล้วนๆเลยนะแล้วเอิงจะสนุกเหรอ
เอิงอะ สนุกทุกที่ที่มีพี่โฟกอยู่แล้วค่ะ
ปี
นอนกลางถนนคืนหนึ่งมันจะทำเธอซึ้งเธอเป็นสุข ได้สักเท่าไหร่ โอ๊ก แฟนนายนี่มันดีว่ะ มีแฟนไม่ต้องอย่างนี้ไม่เรื่องมาก
พี่ครับคือเขาไม่ใช่
เฮ้ย
แฟนอะไร
แฟนในพลพละเนี่ยไม่ให้มันเข้าบ้าน
ทำไมพี่
แฟนมันดุ
จริงป่ะ
เหมือนแฟนพี่อ่ะ
ใช่
หาพี่นอกใจหาพี่มีชู้
ใช่คิดมาก
คบกับพี่มากี่ปีแล้วพี่เป็นคนอย่างนั้นเหรอ
ใช่
แม้แต่จะคิด
พี่เขาไม่เคย
พี่ไม่คิดแต่พี่ทำเลย
โอ้ยคือตัวว่ะ
เฮ้ย
ความจริงเอาว่าปล่อยให้ผู้ชายเขาซุกซนบ้างก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยคะ ถ้าเขารับผิดชอบลูกเมียเขาได้
เยี่ยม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 
เฮ้ยโฟกแฟนน้องนิสัยดีว่ะเข้าใจผู้ชาย
ใช่
แลกกับเมียพี่ป่ะ
คือพี่ไม่ครับพี่
หวงเหรอ
คือไม่ใช่ครับคือเขาไม่ได้เป็นแฟนอะไรผมมาพี่
อย่าพูด โฟกอย่าอำพี่ผู้หญิงดีๆอย่างเงี้ยมาเป็นแฟนได้ไง เฮ้ยพวกเรา
ทำไมครับ
ฉลองกับการที่โฟกมีแฟน
อาจารย์
มาเบรกแตก กิ้ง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  แล้วงานที่สองเหรอ
เอ้ยน้อง พี่มีอะไรจะบอก
นะ
เอ๊ะ พี่มีเรื่องจะบอก
เมียพี่มันมีชู้
พี่ เป็นชู้เมียชาวบ้านเขา
วิธีการของมันก็คือ มันจะใช้พี่ออกไปซื้อลาดนา
พอไอ้ผัวโง่ๆของมันไปซื้อลาดหน้า พี่ก็จะรอสัญญาณ
มันก็จะให้สัญญาณโดยการสั่นกระดิ่ง
พอพี่ได้ยินเสียงกระดิ่งพี่ก็จะเข้าไปหาชู้ของพี่
พี่จับไม่ได้สักทีว่ามันซ่อนชู้ไว้ที่ไหน
ผัวมันโง่ไม่รู้หรอกว่าพี่แอบในตู้เสื้อผ้า
มันซ่อนอยู่ตู้เสื้อผ้าเหรอ
ใช่วะ
ชู้พี่ชื่ออะไร
ติ๋ม เมียพลพละชื่ออะไรเหรอ
พี่ผมก็ชื่อติ๋ม
ชื่อติ๋มเหรอ
ใช่
เอ็งชอบกินร้านหน้าป่าวะ
ใช่ อุเทนหยิบแก้ว
โอ้ยเพิ่งเย็บมา
ชู้พี่ชื่ออะไรนะ
ติ๋ม
งั้น ฉลอง เรามีเมียคนเดียวกัน
เทน
ว่าไง
เทนไม่เกี่ยวนะเฮ้ยไอ้น้อง
เฮ้ย พี่รู้ได้ไงผมไม่เกี่ยว
อ้าว
พี่ฟองนี่ตลกดีนะคะ
เราไม่เบื่อแล้วครับ มีแต่คนเมาๆแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นเนี่ยป่านนี้คงจะงอนกลับบ้านไม่นานแล้ว
ก็ เอิงไม่ใช่คนอื่นนี่คะ
เอ้ยน้องเปิ้ลน่ารักน้องเปิ้ลน่ารักน้องเอิงน่ารักน้องเอิงน่ารักน้องเอิงน่ารัก